ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฝืนเดิน วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันพุธสีประจำวันก็คือสีเขียวนั่นเองนะครับ หลังจากรดน้ำ พริกมะเขือเสร็จเรียบร้อย ป้าคำใสก็ไปขายของ ที่ตลาดนัด บ้านกกตูม หมู่หนึ่งตำบลกกตูม อำเภอหนองหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับก็กลับมา ก็มาทานข้าวพร้อมกันนะครับตอนนี้ก็เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็เป็นข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยงข้าวเช้านะครับ กินทั้งเช้าทั้งเที่ยงนะครับส่วนมาก จะไม่ค่อยได้กินข้าวเป็นเวลานะครับถ้าไปทำงานตอนเช้าๆนะครับ ก็ทำไปได้หญ้าไปรดน้ำ บางทีก็พรวนดินพริกมะเขือ ใส่ปุ๋ย นะครับก็เลทไปเก้านาฬิกาสิบนาฬิกาบางทีก็ บ่ายสองนะครับทานข้าวบ่ายสอง วันนี้ก็ได้ทานข้าวนะครับสิบนาฬิกาสามสิบนาที หลังจากทานข้าวแล้วก็สำหรับหมวดฟื้นดื้อนะครับก็จะไปได้หญ้า ทาง ฝั่ง บ้านสกลนครนะครับ ด้านหลังทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ของบ้านนะครับ ที่กำลังพูดอยู่นี้นั่งทานข้าวอยู่นี้คืออยู่ บ้านหลังคาสีเหลืองทางฝั่ง ทิศ ใต้ ของทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสอง แปดเจ็ด กำลังนั่งทานข้าวนะครับสำหรับเมนูวันนี้ก็จะมี ย่าง เนื้อหมูนะครับย่างเนื้อหมู ย่างแล้วก็มาซอยกินกับน้ำพริกนะครับหรือภาษาอีสานเขาเรียกว่าแจ่วนะครับ แจ่วบีนะครับ แจ่วบีแจ่วเพี้ย นี่นะครับสำหรับ อาหารสำหรับของคนอีสาน นะครับ บ้าน กกตูมนะครับบ้านตำบลกกตูม อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับโซน บ้านหมวดฟื้นเด้อนะครับกับป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะครับ ก็ก็จะมีสำหรับเมนูเนาะว่าไปแล้วเนาะก็จะเป็นย่างเนื้อ กับแจ่ว หรือน้ำพริก บีนะครับหรือน้ำพริกเพีย จ้ำแจ่ว แจ่วบีจ้ำแจ่วนะครับภาษาอีสานแจ่วบีจ้ำแจ่วนะครับภาษาอีสาน อันนี้ก็เป็น นะครับเป็นอาหารบ้านๆของเรานะครับ สำหรับตัวตน ที่แท้จริงของป้าคำใสกับหมวดฟื้นเด้อก็จะกินแบบนี้แหละนะครับ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะครับมีอะไรก็กินกัน บางทีก็ปิ้งหนู บางทีก็ซั่วหนูนะครับ ออยู่ในนี้ก็มีซั่วหนู ด้วย กับด้วยมะแข้งนะครับมะแข้ง ก็อร่อยนะครับอร่อยคนละอย่าง ถ้าไปธุระในเมืองในอะไรแล้วก็ ไปหากินอาหารตามสั่งนะครับง่ายๆจานเดียว อาหารส่วนมากนะครับอาหารตามสั่ง หมวดฟื้นเด้อนะครับก็จะชอบประเภทคะน้าหมูกรอบนะครับ แล้วก็ ข้าวขาหมู นะครับขาหมูที่ นะครับเปื่อยๆร้อนๆอุ่นๆนะครับเขาสับมาเป็นอุ่นๆเป็นไอ ขึ้นนะครับ เวลาทานก็จะอร่อย ไม่แข็งนะครับ เนื้อมันก็จะอ่อน หลังจาก ทานข้าวอิ่มเรียบร้อยนะครับก็สำหรับป้าคำใสก็จะไป ที่อำเภอเต่างอย จากนี้ไปเต่างอยก็สิบห้ากิโล หมวดฟื้นเดอร์ก็จะไป ได้หญ้าตามที่บอกนั่นแหละนะครับ มีสุนัขอยู่สองตัวสามตัวกับสุนัขใกล้บ้านนะครับ ก็จะมี กุหลาบนะครับกุหลาบนู้นเอามาจากลานนู่นนะครับเอามาจากลานจำปาดงของเรา กุหลาบมาเลี้ยง ส่วนดาวเรืองนั้น ไม่รู้ใคร เอาไปไหนนะครับ หายนะครับ ดาวเรืองนี่ไม่สนนะครับดาวเรืองไม่สน ส่วนกุหลาบนี้ซนนะครับ วางกับข้าวกับปลาไว้ในโต๊ะอะไรมันจะขึ้นกินเลยเราต้องดูแลดีๆนะครับ โดยเฉพาะเนื้อนี้ถ้าเราเอามาวางไว้เขียง มาดูเห็นแต่เขียงเนื้อกับมีดนั่นแหละนะครับอยู่ในเขียงเนื้อ นะครับก็อร่อยนะครับอร่อย เพราะว่าเรากินอาหารสายๆนะครับก็จะอร่อยกินได้มาก อาหารเช้านี่ก็ประมาณ สิบนาฬิกานะครับสิบเอ็ดนาฬิกาบางทีก็บ่ายสองนะครับ รวมทั้งอาหารเช้า แล้วก็อาหารเที่ยงนะครับดีด้วยกันนะครับบางทีก็ไปกินบ่ายสาม ตัวนี้ก็กำลัง อยู่ในระหว่างนะครับพัฒนา พื้นที่รอบบริเวณบ้าน ก็จะได้มาแรกๆก็จะมาได้หญ้านะครับเพราะว่าหญ้าลึกนะครับสูงหญ้าจะเป็นหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับหญ้า จินนารีนะครับ แล้วก็สับรากเพราะว่ารากมันจะเหนียวนะครับเกาะดิน ขนาดสับนี้งัดออกก็ยังไม่ออกนะครับ แล้วก็สับรากรอบรอบรอบกอหญ้าแล้วก็ดึงออก นะครับก็ ด้าน ทางฝั่งสกลนครนี้ก็ ถางถากได้หญ้านี่ก็เสร็จแล้วนะครับข้างล่างข้างบนก็ เสร็จแล้วก็มาทำปลูกพริกนะครับพริกมะเขือนะครับไม่ต้องไปซื้อตลาดนะครับ สิ่งไหนที่มัน เราปลูกแล้วก็ กินประจำวันนะครับไม่ต้องไปซื้อ นะครับเพราะมันขึ้น ถ้าเราลงทุนนี้ต้นละสิบบาทนะครับไปซื้อตลาด ซื้อครั้งเดียวนะครับซื้อตลาด หนึ่งต้นพริกที่อยู่ที่เขา เพาะเรียบร้อย เอามาปลูกไม่ถึงสี่สิบห้าวันหรอกนะครับเดี๋ยวก็ได้กิน กินไปเรื่อยๆกินจนกว่าเราดูแลรักษาต้นมัน ไม่ได้นะครับมันก็จากเราไป ถ้าเราลดประจำประจำมันก็อยู่กับเราตลอดนะครับ ถ้าเป็นพริกที่มันขึ้นเองนะครับ บางทีสองปีก็ได้นะครับสองปี ไม่ตายนะครับสองปีเราลดน้ำตลอด ถึงมันจะเดี๋ยวมันขึ้นใหม่นะครับ เราลดไปลดไปมันแห้งลงแล้วเดี๋ยวมันขึ้นใหม่ นะครับขึ้นมาตรงโคน โคนต้นของมันนะครับต้นพริกต้นมะเขือ เราปลูกอยู่นี่ก็จะมีพริกนะครับแล้วก็มะเขือ มะเขือพวง แล้วก็ปลูกต้นไม้แซมไปด้วย นะครับแซมไปด้วย ต้นไม้ที่เราปลูกเป็นไม้ ผลยืนต้นนี่ก็ มี มะเขียบนะครับหรือภาษาไทยเรียกว่า น้อยหน่า นะครับเราก็จะ เอาแซมปลูกไปตามหลุมพริกไปด้วยนะครับหลุมพริก ถ้าพริก ถ้าพริก ไปแล้วนะครับเราก็เหลืออยู่ ต้นมะเขียบนะครับ หรือต้น น้อยหน่า เราปลูกอยู่เราจะมีน้อยหน่านะครับน้อยหน่าเขาเรียกว่าลูกใหญ่ๆลูกละโลกว่า เขาเรียกว่าน้อยโหน่ง ผมว่าน้อยหน่าเนาะ ปลูกน้อยหน่านะครับปลูกไว้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะครับ รดไปทำเป็นลืมๆไปไม่ต้องไปสนใจสนใจแต่รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินเท่านั้นแหละ เห็นเราเห็นถึงเวลาพรวนแล้วก็ไปพรวนนะครับ เอาปุ๋ย ปุ๋ยธรรมชาติบ้านเราเนี่ย ปุ๋ยอะไรเนาะเขาว่าปุ๋ยมูลวัวนะครับปุ๋ยมูลควาย ปุ๋ยมูลไก่ แล้วก็ปุ๋ยมูลหมูนะครับ ปุ๋ยมูลหมูนี่จะจะขึ้นเร็วนะครับเพราะว่ามันละลายเร็ว เอาเปียกๆยิ่งดีนะครับ เพราะว่าต้นไม้ต้นไม้ถ้าเป็น มูลหมูนะครับปุ๋ยมูลหมูนี่ก็จะ เป็นสีเหลืองๆนะครับใบจะจะออกใบเขียวอ่อนๆ ถ้าเป็นควายนะครับควายวัว ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ เขียวเข้ม ใบไม้นี่ก็จะเป็นเขียวเข้ม นี่นะครับตอนนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะครับป้าคำใสยังไม่อิ่มอยู่ กินข้าว สำหรับหมวดฟื้นเดอร์ก็อิ่มไปแล้วนะครับ ออกจากโต๊ะกินข้าวไปแล้วลดโต๊ะประจำนะครับ เราก็กินแบบบ้านๆเรานี่แหละครับกินไปตามธรรมชาติ นะครับไม่มีพิถีพิถันไม่มีหรูหราหน้าใหญ่ แต่ยังไงนะครับพอมีอะไรก็กินไปนะครับ เพราะเป็นอาหารบ้านๆเราทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแกงปลาป่นปลา นะครับปิ้งปลาปิ้งเนื้อหมูอ่อมเนื้อหมู มีจะปิ้งอ่อม นะครับ บางทีต้องการอาหารไทยบ้างก็ผัดนะครับผัดเนื้อหมูใส่ คะน้านะครับหรือว่าผัดเนื้อหมูใส่ กะหล่ำ ก็กิน ตามภาษาถนัดถนัดบ้านเรานี่แหละนะครับ กินตาม ตัวตนของเราที่อยู่นี่แหละครับ ออกไปข้างนอกก็ ก็เป็นอีกตัวตนหนึ่งนะครับตัวตรงไปตามสังคม แม้จะเป็นมารยาทในการนั่งกินข้าว นะครับนั่งมารยาทในการนั่งการยืนการเดิน นะครับการ ต่างๆนะครับมารยาทของสังคมไทย มีประยานมารยาทการนั่งการเดิน การคุยนะครับ การ ทักทายอะไรต่างๆนะครับรู้จักกันเราก็ทักทายนะครับเห็น ตามตลาดตามถนนหนทางนะครับก็ทักทายกัน นะครับตามอัธยาศัย ของอีสานบ้านเฮา อีสานบ้านเฮาช่วงนี้ก็จะมีกุ้งนะครับ ส่วนมากก็ ไปซ่อนนะครับไปหากินตามลำห้วย เอาแหไปก็ ไป ขว้างปลานะครับก็จะได้มีปลา เข็งน้อยนะครับไม่มีปลาเข็งใหญ่เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยง ไม่เหมือนไปขังไว้ในสระนะครับ ในบ่อเลี้ยงปลา เราเอาแหไปขว้างเอามันก็ได้ละครับเพราะว่าปลามันขังไว้แล้วอันนี้เราไปหาตามธรรมชาติ ตามลำห้วยหนองคลองบึงนะครับ ได้ปูได้ปลาไม่ได้ปูได้ปลาแล้วก็เอากุ้งเอาหอย นะครับมากินกัน ก็ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะครับอิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็ ก็จะแยกย้าย ป้าคำใสก็จะไป เต่างอยนะครับ ไปเย็บผ้านะครับเย็บผ้าเต่างอยจากนี้ไปสิบห้ากิโลนะครับสามแยกควนบุญหรือสามแยกเต่างอย หมวดฟื้นเดอก็จะไป ได้หญ้าฝั่งทางนู้นสกลนครนั่นแหละ นะครับเพราะ ยังอีกเยอะนะครับปีใหม่จะเสร็จหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ นี่แล้วนะครับประจำวันเรา ชีวิตประจำวัน นะครับ ทำงานไปด้วยนะครับหากินไปด้วย ซื้อด้วยนะครับ หากินตามธรรมชาติ มันว่าจะเป็น กบเขียด หอยปูปลาเราหาจากธรรมชาติทั้งหมดนะครับ ส่วน หอม พริกนี่เราก็ปลูกอยู่นะครับต้องใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นพริกน้ำปูน้ำปลาเกลือ นะครับชูรสก็นิดๆนะครับ